ครับผมก็วันนี้นะครับจะมาพูดเรื่อง เลนส์ขยายกับกล้องขยายแบบนี้มันต่างกันยังไงนะครับก็พอดีมีคนถามมาพอดีเลยนะครับว่า มันต่างกันไงพี่ไอตัวเลนส์ขยายกับกล้องขยายผมก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบได้ไอเดียในการที่จะจะมาทำวิดีโอนะครับนี่ก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับ ตัวเลนส์ขยายแบบนี้นะครับ เอ่อมันกำลังขยายมันอยู่ได้ประมาณ สามเท่าถึงห้าเท่านะครับสามเท่าถึงห้าเท่าคือมันขยายประมาณสามเท่าถึงห้าเท่านะครับก็อย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าบอร์ดมือถืออันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าบอร์ดมือถืออันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องบริเวณซ็อกเก็ตเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับส่องซ็อกเก็ตให้ดูนะครับ ว่ามันขยายได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวกล้องขยายแบบนี้ มาดูว่ามันขยายได้เยอะต่างกันยังไงทำไม มันต้องใช้เป็นกล้องขยายตัวนี้แล้วทำไม เ เขาถึงมาใช้ กล้องขยายแบบนี้กันเยอะนะครับมามาดูกันเลยนะครับ ก็ถอดกล้องนะสดๆไปเลย ไม่มีตัดต่อนะครับ นี่ ครับมา อันนี้ก็ผมก็ไปค้นหาเลนไปหาเลนขยายแบบนี้มานะครับที่ในห้องเก็บของผมนะครับนี่ มันกำลังขยายอยู่ที่ประมาณสามเท่าห้าเท่าจริงไหมนี่ลูกค้าดู นี่มือผมนะ พอสอดเข้าไปมันก็ขยายประมาณนี้นะครับมันขยายประมาณนี้นะครับเนี่ย บอร์ดมันก็อันใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่นี่คือมันกำลังขยายมันได้แค่นี้นะครับเห็นไหม มันก็เห็นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่ามันก็เห็นอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเต็มเต็มตาเหมือนกล้องแบบนี้นะครับ เอ่อจบเรื่องแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปัดตัวนี้ไปแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับว่ามันขยายได้เยอะกว่ามันดีกว่ายังไงนะครับนี่กล้อง ชนิดที่ เป็นกล้องขยายแบบนี้นะครับมันส่องสองตานะครับแล้วก็กำลังขยายเขาค่อนข้างจะดีกว่า ภาพก็ชัดใสกว่านะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูเลยเอาซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับง่ายๆดีนะครับง่ายๆดี นี่ กล้องตัวนี้กำลังขยายเขาเริ่มต้นอยู่ที่แปดเท่านะครับ แปดเท่า แล้วก็ขยายได้สูงสุดถึงสามสิบห้าเท่าเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูภาพกำลังขยายเริ่มต้นที่แปดเท่าของเขาครับ ผมเอาตรงตำแหน่งซ็อกเก็ตนะดูตำแหน่งนี้นะ อ่ะดูนะครับ ดูภาพกัน ดูครับดูภาพ นี่ภาพเริ่มต้นที่แปดเท่าเขาแบบนี้ นะครับเห็นไหม แล้วก็จะค่อยๆซูม ขยายไปแบบนี้ นะครับ นี่ แบบนี้ ทำให้ มันง่าย ต่อการใช้งานนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในการทำงานณปัจจุบันซึ่ง ตัว วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับนี่ก็มาดูอย่างถ้าเป็นในเรื่องของช่างมือถือนะครับขออนุญาตพูดเรื่องช่างมือถือนะครับเพราะว่ากล้องแบบนี้ช่าง มือถือช่างจิวเวลรี่เนี่ยค่อนข้างจะใช้กันเยอะนะครับเขาจะเอา หัวแรงครับไปบักกีนะครับแล้วก็ใช้กล้องในการส่องชิ้นงานทำงานไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาให้ดูกัน นี่ ถ้าเกิดว่านึกดูว่าสภาพถ้ามันตัวเล็กๆแบบนี้นะครับเราทำงานหรือว่าเพ่งเนี่ยสายตาเนี่ย มันมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็มันมองยากมากถึงแม้ว่าจะใช้กล้องตัวนี้เนี่ย มันกำลังขยายมันมันต่ำนะครับเรียกว่ากำลังขยายต่ำ นี่ มันได้ไม่เยอะมันเห็นไม่ชัดนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ฮะ อย่างเช่นว่าเขาจะบักกีตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ปึ๊บเดี๋ยวนะมือผมไม่นิ่ง ชุบอ่ะโอเคนี่ นี่เนี่ยครับมันสามารถ ส่องผ่านกล้องและทำงานได้เลยง่ายๆสบายๆนะครับ มองสองตาแล้วก็สามารถปรับขยายได้แบบนี้นะครับเลือกกำลังขยายได้ ตอนนี้ที่ภาพมันใหญ่ขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่า ผมเอามือไปซูมที่หน้าจอเพื่อซูมไม่ใช่นะนะครับก็ไปซูมที่ ตัวกล้องขยายนะครับนี่ เขาก็จะมองแล้วก็เชื่อมไปบักกีไป ทำงานไปดูตัวเสียนะครับดูว่ามัน ลายปริ้นมันดีไหมการเชื่อมรอยต่ออะไรมันดีไหมอะไรเงี้ยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่อ่ะ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม